สวัสดีครับรอบภูมิภาคในวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหารครับจังหวัดที่เป็นเมืองรองแต่ไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนครับเพราะเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจในพื้นที่การพัฒนาเมืองมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับด้วยความโดดเด่นในที่นี่มีวัฒนธรรมมีวิถีชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ครับที่นี่จะเป็นอย่างไรมาเปิดเมืองรองโชว์ของดีกันที่จังหวัดมุกดาหารในรอบภูมิภาควันนี้ครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่ามาถึงที่มุกดาหารแล้วนะครับการที่เราจะได้สัมผัสบรรยากาศเรื่องราวต่างๆเนี่ยแล้วก็วัฒนธรรมของดีของเด่นที่นี่ต้องมาที่นี่ครับมุกดาแกลเลอรี่ครับสถานที่รวบรวมวัฒนธรรมเรื่องราวสินค้าต่างๆให้เราได้เห็นกันแต่ก่อนอื่นคนที่จะบอกเล่าเรื่องราวได้ดีนะฮะกับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านวรญาณบุญราชสวัสดีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ครับ สวัสดีครับ
มาถึงแล้วประทับใจ ผมมาที่นี่2 ครั้งละมาทั้ง2
ครับ
ครั้งประทับใจทั้ง2 ครั้งเลยเพราะว่าเราเห็นทั้งผลิตภัณฑ์การออกแบบและดีไซน์ความทันสมัยยังคง
ครับ ครับ
เหมือนผสมผสานกับความเป็นวัฒนธรรมของที่นี่กันอยู่จุดเริ่มต้นที่นี่คืออะไรฮะ
ครับ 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 ต้องบอกว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันเป็นบั้นปลายแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือความภาคภูมิในสิ่งที่มันมีอยู่
ครับ
คือคุณค่าทางวัฒนธรรมที่เขารักษา
ครับ
จาก ท้องถิ่นไว้ได้อย่างเหนียวแน่น แล้ววันนี้มันก็ส่งต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน ส่งต่อมาแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆจนเห็นอยู่ ประจักษ์สายตาอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องกราบเรียนว่าอย่างมุกดาหารของเราเนี่ยเราเป็นเมืองที่เป็นหน้าด่าน เป็นประตูสู่อินโดจีน
ครับ
เรามีจุดแข็งของเราก็คือว่าเราเป็นเมืองชายแดน เราเป็นเมืองที่เติบโตมาแบบการส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าชายแดน โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยจะผนวกรวมกันไปเพราะฉะนั้นก็จะมีผู้คนหลากหลายที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมมุกดาหารด้วยมิติต่างๆ
อืมครับ
โดยเฉพาะมาชื่นชมกับสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมในท้องถิ่นที่เรามีอยู่นะครับ
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นคุณค่าทางวัฒนธรรมที่เราพยายามที่จะส่งต่อ วันนี้เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ครับ
เราก็พยายามที่จะเอามาขายในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจ ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่เป็นในตัวนะครับ สิ่งต่างๆที่เราเห็นอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็เรียกว่าป้านมุกดาแกลเลอรี่เนี่ย
ครับ
ก็เป็นการรวบรวมเอา เขาเรียกอะไรคุณค่าในเชิงศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่นที่เรามีอยู่เอามาพัฒนามาต่อยอดมารวมศูนย์อยู่ที่นี่เพื่อนำเสนอให้กับ ผู้ที่สนใจก็คือนักท่องเที่ยวหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆที่เดินทางมาเยือนมุกดาหารได้สัมผัสได้ชื่นชมของเราครับ
หรือว่าอย่างที่บอกท่านบอกว่าเป็นเมืองหน้าด่านเรื่องของการท่องเที่ยวก่อนหน้านี้สมัยก่อนเดี๋ยวเราจะรู้จักว่ามาที่มุกดาหารต้องมาเที่ยวทั้งเรื่องของตลาดอินโดจีน
ครับ ครับ
ชมวิวแม่น้ำโขงมาดูเรื่องของสะพานมิตรภาพ
ครับ ครับ
แล้วก็วัฒนธรรมเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
และหลังๆมาก็มีการพัฒนาต่อยอดกันไปด้วยเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเข้าไปอีก
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นการผนวกรวมเข้าไปด้วยกันตอนนี้เป็นยังไงฮะตอนนี้ภาพรวม
รวมทุกอย่าง ทุกอย่างยังมีอยู่คงเดิมแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2เนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงของมุกดาหารประเทศไทยไปยังแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวเชื่อมโยงไปถึง
ครับ
เวียดนามจีนตอนใต้ซึ่งออกไปถึงทะเลนะครับก็เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจด้วยนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นสิ่งที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่ทำให้เราสามารถที่จะเปิดประตูประเทศออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ เรื่องของแนวชายแดนตลอด 72 กิโลเนี่ยเป็นแม่น้ำโขง
ครับ
เพราะนั้นก็จะมีวิถีชีวิตของชุมชนตามริมแม่น้ำโขงตลอดจนความเชื่อดั้งเดิม เกี่ยวกับความศรัทธาในองค์พญานาคซึ่งก็จะปรากฏตามที่เห็นอยู่นะครับตลอดแนวแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะมีเรื่องต่างสิ่งที่จะเป็นความเชื่อตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ ผู้คนที่ผ่านมาก็มาด้วย ความศรัทธาในมิตินี้หลากหลายเหลือเกินนะครับตลอดแนวแม่น้ำโขงเรามีองค์พญานาคถึง3ตน
ครับ
ที่ประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พญาอนันตนาคราชนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับองค์พญานิลปานนาคราชนะครับซึ่งอยู่บริเวณวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมในเขตอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือองค์ พุทธชงนาคราชนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอว่านใหญ่ที่แก่งบริเวณแก่งกระเบานะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้ที่มีศรัทธาเข้ามากราบไหว้นะครับเรามีตลาดอินโดจีนอันนี้ก็คือไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นแหล่งรวมสินค้าหลากหลายที่มาจากทั้งไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่ทุกคนจะมาซื้อของฝากของที่ระลึกด้วยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือที่นี่บ้านมุกดาแกลเลอรี่ก็เป็นการรวบรวมศิลปะในเชิงของสินค้าโอท็อประดับพรีเมียมที่เอามารวมศูนย์อยู่ที่ตรงนี้นะครับเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่จะเป็นเสน่ห์ทั้งเรื่องของอาหารการกินวิถีชีวิตชุมชนนะครับเรามีคนไทยเชื้อสายเวียดนามอยู่ในพื้นที่คนจีนก็มีนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่า
ครับ
ในบริเวณ ตัวเมืองเนี่ยเรายังมีสิ่งที่เป็น องค์ เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างๆที่มาแล้วเนี่ยก็ต้องขึ้นไปที่วัดลอยพระพุทธบาทภูมโนรมไปกราบไหว้องค์พระใหญ่แล้วก็
ครับ
บูชาองค์พญานาคนะครับที่เนี่ยเป็นมีองค์พระใหญ่ที่มีขนาด ผมบอกว่าใหญ่ที่สุดในภาคอีสานก็ว่าได้นะครับ องค์ท่านเนี่ยสูงถึง 82 เมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าตักเนี่ยกว้างถึง
ครับ
40 เมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นมีขนาดใหญ่มากแล้วก็ เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดในบริเวณนั้นก็สามารถที่จะขึ้นไปบูชาขอพรนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือได้ดูชมวิวทิวทัศน์ครับก็ <coughs> เขาเรียกอะไร ชมเมืองสวรรค์ไปด้วย
เออครับ
คือเมืองขึ้นไปบนนั้นน่ะนอกจากดูเมืองมุกแล้วเนี่ยมองไปถึงสวรรค์ก็คือสวรรณเขตประเทศเพื่อนบ้านนะครับเห็นลำแม่น้ำโขงนะครับก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีอยู่แล้วเป็นต้นทุนที่ดีนะครับแล้วเราก็นำสิ่งต่างๆเนี่ยมานำเสนอขายพี่น้องประชาชนนะครับเรายังมีสิ่งที่เป็นการท่องเที่ยวในเชิงคู่ขนานกับประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ ครับ
คนที่มามุกดาหารเนี่ยบางทีลงเครื่องที่นครพนมไหว้พระธาตุพนมนะครับ รับประทานหมูหันแก่งกระเบานะครับเสร็จแล้วมาองค์พระใหญ่ จากฝั่งไทยแล้วเนี่ยข้ามสะพานสวรรณเขตเนี่ยก็ไปไหว้องค์พระธาตุอิงหังนะครับซึ่งถือว่าเป็นองค์พระธาตุคู่แฝดกับทางองค์พระธาตุพนมนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีพระธาตุโพนด้วยนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมชมตลาดชุมชนเก่าของเขาซึ่งยังมีวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับการท่องเที่ยวของเรานะครับอันนี้ก็เป็น
อืมครับ
เขาเรียกเลยสิ่งต่างๆที่เป็นเสน่ห์ของพื้นที่นะครับ ถามว่าแล้วมุกดาหารมีอะไรมากกว่านี้ไหมอันนี้ในเขตเมืองที่ผมพูดไปทั้งหมดแต่ว่าในอำเภอต่างๆเนี่ยยังมีวิถีชีวิตชุมชน มีธรรมชาติที่สวยงามโดยเฉพาะวิถีชีวิตชุมชนเนี่ย เรามีหมู่บ้านบ้านภูเนี่ยซึ่งได้รับรางวัล1 ใน 10ของหมู่บ้าน <coughs> ยนต์วิถีนะครับหมู่บ้านที่มีการรักษาคุณค่าทางวัฒนธรรมได้อย่างเหนียวแน่นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องการันตีนะครับที่เราสามารถที่จะไปเยี่ยมชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตและที่สำคัญก็คือได้มีโอกาสไปกินอยู่
ครับ กับชาวบ้าน
ไปร่วมหลับนอนกับชาวบ้านก็คือไปพักโฮมสเตย์ได้
อืม ครับ อืมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นวิถีที่เชิญชวนมาสัมผัสได้
ครับผมแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นปีที่ทางรัฐบาลเองก็ส่งเสริมเรื่องของ Soft Power ส่วนหนึ่งเรามีในพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
แบบนี้แล้วเนี่ยนโยบายที่ทางรัฐบาลผลักดันออกมาแล้ว Soft Power หลายๆอย่างเรื่องของผ้าเรื่องของหัตถกรรมต่างๆเกิดขึ้นแบบนี้แล้วในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดเองที่ดูแลกำกับดูแลในพื้นที่จะผลักดันสิ่งที่เรามีอยู่ให้ในพื้นที่เนี่ยให้ มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นจะเป็นยังไงต่อครับ
คือเราก็จะสื่อสารผ่านช่องทางผ่านเรื่องของอาหารการกินนะครับ
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านเรื่องของอาหารการกินนะครับเรื่องของการแต่งกายนะครับเรื่องของวิถีชีวิตก็คือโฮมสเตย์ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น 2-3 อย่างที่เราสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ขายได้เลย
อืมครับ
ไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรเจียระไนมากเพราะเรามีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องมีการสื่อสารมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนมา
ครับ
พูดถึงองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เรามีความพร้อมก็คือเรื่องของโรงแรมที่พักร้านอาหารเนี่ยและร้านขายของที่ระลึกเนี่ยเรามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วเพราะนั้นเรื่องพวกนี้จะมีความพร้อมมากจำนวนห้องโรงแรมของเราขนาด3ดาว4ดาวอะไรเนี่ยเราก็มีในพื้นที่ที่จะรองรับ ลูกค้ากลุ่มต่างๆนะครับที่สามารถที่จะมาเข้าพักได้ครับ
ครับผมถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งหมดเลย
ครับ
แบบนี้แล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งคือการ ผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของการเปิดเมืองแน่นอนว่ามุกดาหารก็ถือเป็นเมืองหนึ่งเป็นเมืองรองในเรื่องของการท่องเที่ยวการเปิดเมืองรองแบบนี้โชว์ของดีของมุกดาหารแบบนี้แล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของที่ท่องเที่ยวอาหารการกินวัฒนธรรมเวลาเขามาเพื่อให้ได้สัมผัสบรรยากาศในฐานะเมืองรองและเต็มอิ่มกลับไป ถ้าแนะนำในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดจะให้ท่านท่องเที่ยวได้เจออะไรหรือสัมผัสยังไงถึงว่านี่คือมุกดาหารในความเป็นตัวตนของเราฮะ
ถ้าบอกว่ามุกดาหารเป็นเมืองรองเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นเมืองรองก็จริงแต่เราไม่เป็นรองใคร
อาครับ
เป็นเมืองรองแต่ไม่รองใครความหมายก็คือว่าเรามี ทรงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรา มีความภาคภูมิใจแล้วก็รักษาไว้ได้เหนียวแน่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น นอกจากถาวรวัตถุที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเรื่องของกิจกรรมทางการท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของภูมิปัญญาเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของวัฒนธรรมที่เรามีความแข็งแกร่งมากและตรงนี้เราคือจุดขายที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสมาสัมผัส
ครับ
มารับทราบถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีงามซึ่งคนในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยยังรักษาเอาไว้ก็จะเชิญชวนตรงนี้นะครับว่าถ้ามีโอกาสมาสัมผัสมุกดาหารนะอย่าอยู่เฉพาะในเมืองได้มีโอกาสออกไป
ครับ
เขาเรียกอะไรนอกเมืองด้วยนะครับในพื้นที่ชนบทแล้วก็ไปชื่นชมวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ของมุกดาหารครับ
ครับ ครับผมถ้าสมมตินักท่องเที่ยวมาถึงที่นี่แล้วอยากมาจุดเริ่มต้นตรงนี้ได้ไหมฮะที่บ้านมุกดาแกลเลอรี่
ตรงนี้เป็นศูนย์ center เลยนะครับเป็นมุกดาหารสแควร์ก็หมายถึงว่าเป็นจุดกึ่งกลางของศูนย์รวมทั้งหมดมาจอดรถที่นี่ก็ได้นะครับมาถ่ายรูปก็ได้มานัดพบตรงนี้ก็ได้นะครับมาช้อปปิ้งก็ได้
ครับ ถ้าเรียกง่ายๆตรงนี้เรียกว่าอะไรฮะ ถ้านักท่องเที่ยวจะมา
เขาเรียกจวนเก่า
จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเก่ามาตรงนี้ได้เลยมีอาคารหลังนี้เข้ามา
ครับ ครับมีหอนาฬิกาอยู่ใกล้ๆมันจะมีแลนด์มาร์กอยู่ครับ
ตรงนี้ใกล้ๆเข้ามาชมสินค้ากันก่อน
บ้านมุกดาแกลเลอรี่
มา มีสินค้าราคาตั้งแต่ย่อมเยาวจนถึงราคาพรีเมียมไปเลย
ระดับ10 บาทก็มี10 บาท20 บาทมีหมดนะครับจนถึงหลักหมื่น ถ้าซื้อหลายชิ้นก็เป็นแสนได้
เหมือนกันแต่ว่าที่สำคัญคือได้ของคุณภาพกลับไปแน่นอนวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะฮะไปติดตามดูในเรื่องราวในพื้นที่กันครับ ถือเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์และประทับใจพอสมควรครับกับบ้านวังนองครับเรื่องราวที่นี่มีวัฒนธรรม มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ที่สำคัญเรื่องราวนี้จะลงรายละเอียดคุยกันกับพี่บุรันครับเลขาวิสาหกิจท่องเที่ยวบ้านวังนองอยู่กับเราฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวลานักท่องเที่ยวมาจะเจอแบบบรรยากาศที่ผมเจอแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ที่นี่เรา สร้างบรรยากาศที่เนี่ยคืออยากให้นักท่องเที่ยวประทับใจเราที่สุด มาแล้วอยากมาอีกค่ะ มาแล้วจะไม่ลืมเราค่ะ
ครับผมจุดเริ่มต้นการที่เรามีจุดฐานกิจกรรม มีเรื่องราวต่างๆให้เรียนและนักท่องเที่ยวได้มาเห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
มันเกิดขึ้นจากที่ว่าพวกเราอะทำเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ แรกเริ่มนะคะ แล้วเราก็ส่งหมู่บ้านเราอะเข้าประกวดเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ซึ่งเราได้รางวัลนั้นมา
ครับ
มันเป็นรางวัลที่เราภาคภูมิใจมาก และทีเนี้ยเราก็เลยมาคิดกันต่อเนื่องว่าเราจะทำยังไงให้ รางวัลที่เราได้รับมาเนี่ย มันมีความต่อเนื่องค่ะทำยังไงให้ชาวบ้านเราแบบ ที่มีความสมัครสมานสามัคคีกันอยู่แล้วเนี่ยพัฒนากิจกรรมให้มันต่อยอดไปเรื่อยๆ สร้างรายได้สร้างอาชีพ แล้วก็ให้ ชาวบ้านเราอยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องออกไปขายแรงงานอยู่ข้างนอกค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนั้นเอากิจกรรมต่างๆมาเติมเต็มลงไปแต่ยังคงวิถีชาวบ้านอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ เหมือนเดิมค่ะ
เรามีการคัดเลือกยังไงว่าถ้ามาถึงแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจะได้เจอสี่ฐานแบบนี้และจะได้เห็นความเป็นวิถีของชาวบ้านที่บ้านวังนอง
เรา แพ็กเกจไว้เลยค่ะว่า
ครับ
ถ้าคุณมาที่นี่คุณจะได้สัมผัสวิถียนต์วิถีชุมชนแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็คือ 1 เริ่มจากที่จุดแรกเลย เราลงรถมาที่โรงเรียนบ้านวังนองใช่ไหมคะเราก็จะได้นั่งซาเล้งกันเหมือนที่เรานั่งมาเมื่อกี้ค่ะ
ครับ ครับ
ทุกท่านจะได้นั่งแบบนั้นมา แล้วก็จะมีมัคคุเทศก์น้อย เป็นคนเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านของเรานะคะให้ ลูกค้าเรียกลูกค้าดีกว่าเนาะนักท่องเที่ยวได้ฟังเรื่องราว story ของพวกเราก่อนว่าเป็นมายังไงนะคะ แล้วก็มาถึงฐานที่1ฐานที่1คือหูกสามัคคีอย่างที่พี่บอกหูกสามัคคีที่เรา ทอคนเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องใช้3คนถึงจะทอผ้าผืนหนึ่งออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียกตรงนั้นว่าหูกสามัคคีคือซึ่ง นักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะได้เรียนรู้ตรงนั้น แล้วก็จะได้ชมแล้วก็ศึกษาไปด้วย เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ
อืมครับผมนี่คือฐานที่1ฐานที่ 2
ตัวนั้น ใช่สถานที่2ท่านจะได้มาฟ้อนกองตุ้มกับพวกเรา
อาครับ
<laughs> ค่ะกองตุ้มก็คือเป็น กิจกรรมเสริมกำลังใจเสริมพลังค่ะ คือกองตุ้มสร้างความสนุกสนานนะคะให้กันสร้างกำลังใจให้กันอะไรอย่างนี้ค่ะคือ เราจะเจอกองตุ้มทุกวันเสาร์ที่2ของเดือนเพราะว่ามันจะเป็นถนนสายวัฒนธรรมตรงนั้น
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
กองตุ้มเสร็จปุ๊บเมื่อสักครู่นี้ผมไปได้ผ้านี้มา นี่เป็นคือฝีมือของชาวบ้านที่นี่เลย
แน่นอนค่ะ
ครับผมนี่คือเป็นจุดจำหน่ายให้ได้ชมเขาเรียกว่า
ใช่ วังฝ้ายงามค่ะ
นี่ก็คือสวยงามเพราะว่านี่คือไม่ใช่สีที่ย้อมนะแต่มีบอกว่าเป็น
ค่ะ ใช่ สีจากธรรมชาติค่ะดอกฝ้ายของเราคือสีนี้
ครับ
ค่ะ
นี่คือจุดที่3
ใช่ค่ะ
ต่อมาคือจุดนี้ที่เรายืนอยู่คือ
ถักทอละค่ะตรงนี้ฝ่ายผลิตเขาเรียกฝ่ายผลิตค่ะผลิตเส้นด้ายให้ส่งกลับให้วังฝ้ายงามนะคะเพื่อให้วังฝ้ายงามมาไปแปรรูปอีกทีนึงค่ะก็จะมามีทั้งอิ่วทั้งเข็นทั้งดีดทั้ง
ครับ
ถักทอให้มันเป็นผืนผ้าแล้วก็ส่งไปที่นู่นเลยค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะได้เรียนรู้ณตรงนี้ด้วยค่ะ
อืม
ไม่ใช่แต่นักท่องเที่ยวนะคะคือเยาวชนลูกหลานของเราก็จะได้มาศึกษาเรียนรู้กันที่นี่ด้วยเพื่อมัน
ครับ
สืบสานนะคะเขาจะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าวิธีการทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะไม่ให้มันคง
ครับผมเนาะ ครับผมสุดท้ายนอกจากเป็นฝ่ายผลิตที่เราเห็นเรียบร้อยแล้วด้านหลังนี้ต่อไปคือจะเป็น
ขาดหาย ฝ่ายจักสานค่ะ
ฝ่ายจักสานอีกหนึ่งวิถีของคนในพื้นที่เราก็จะเห็นวิธีการ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
นอกจากแต่ละจุดเองไม่ใช่แค่ชมอย่างเดียว สามารถจับจ่ายเลือกซื้อได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อนี่คือเรื่องราวที่อยู่ในพื้นที่เวลามาสัมผัสท่องเที่ยว
ใช่ใช่
การทำงานไม่ใช่แค่ชุมชนอย่างเดียวมีการประสานร่วมมือกันยังไงให้เกิดความเข้มแข็งแบบนี้
ก็จะมีหน่วยงานมาช่วยด้วยค่ะคืออย่างพวกพี่เนี่ยทำแบบไม่รู้เนาะแบบชาวบ้านทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีททท.มีองค์กรหน่วยงานต่างๆมาให้ความรู้เสริมทักษะเสริมความรู้อย่าง
ครับ ครับ
วัฒนธรรมจังหวัดก็มาช่วยในเรื่องฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในชุมชนเราด้วย
ครับผมถ้านักท่องเที่ยวสนใจความเป็นวิถีชีวิตแบบนี้อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้จะมาในช่วงไหนหรือต้องมาติดต่อยังไงบ้างจะได้เห็นแบบครบเซตแบบนี้ครับ
มาได้ทุกช่วงค่ะ มาได้ทุกช่วงนะคะแล้วก็ติดต่อเราผ่านเพจวังเทเมฆมาได้เลยค่ะ แล้วก็หรือว่าติดต่อมาที่เลขาบุหลันนะคะโดยตรงก็ได้ค่ะ
ครับผมนี่คือบรรยากาศในตอนนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าที่สำคัญไฮไลท์ไม่ได้อยู่แค่เพียงตรงนี้เพียงเดียวที่นี่ยังมีที่ท่องเที่ยวที่เป็นเหมือนเป็นลานแคมปิ้งด้วย
ค่ะ unseen
unseen เลยใช่ไหมฮะที่ต้องบอกว่าถ้าถึงที่นี่ต้องไปสัมผัสความสวยงามแต่ตอนนี้ขอบคุณพี่บุหลันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับนี่สวยงามมากๆเลย
ก็อำเภอหนองสูงของเรา ก็ทุกคนจะรู้จัก หรืออาจจะไม่รู้จักหนองสูง เป็นเมืองสามธรรมนะครับ ธรรมแรกคือธรรมะธรรมที่สองคือธรรมชาติ และธรรมที่สามคือวัฒนธรรม อย่าง ธรรมแรกคือธรรมะ หนองสูงนี่จะมีศาสนสถานหรือเป็นที่พำนักของพระอริยสงฆ์พระกิจิหลายรูปนะครับธรรมที่สองก็คือ ธรรมชาติหนองสูงเราจะมีความเป็นแบบ ภูมิประเทศจะเป็นที่ราบสลับภูเขาก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินะครับก็จะมีทุนทางธรรมชาติอยู่สูงซึ่งยังคงมีความเป็นธรรมชาติเนื่องจากประชาชนพี่น้องช่วยกันดูแล และธรรมที่3ก็คือวัฒนธรรม หนองสูงจะเป็นเมืองภูไทยนะครับ 90% จะเป็นคนภูไทยเขาจะมี ที่แตกต่างจาก ทางอื่นก็คือ คนเป็นภูไทยในเรื่องของวัฒนธรรมการพูดวัฒนธรรมในเรื่องของการกิน แล้วก็ที่สำคัญที่เราไม่สามารถจับต้องได้ในเรื่องของจิตใจเขาเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมบ้านวังนองแล้วก็วังเทียมเมฆ วังเทียมเมฆกันอยู่ในบ้านวังนองเนี่ยนะครับก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับซอฟต์พาวเวอร์ของนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่าน อยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในแต่ละโดยเฉพาะในแต่ละอำเภอก็จะมีของดีอย่างหนองสูงก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับสามธรรมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือถ้าเราพูดอีกในเชิงก็คือ ภูมิพลังทางสังคมซึ่งมีเดิมอยู่แล้วนะครับเรา นำเรื่องราวดั้งเดิมให้มากลับมามีชีวิต ที่สามารถเล่าเรื่องราวในอดีตให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ได้รับเห็นกันนะครับ
และถือเป็นที่นี่เป็นไฮไลท์นะครับเวลามาที่หนองสูงถือเป็นจุดไฮไลท์ใหม่เวลามาท่องเที่ยวนะครับสำหรับสายแคมปิ้งนี่คือวังเทียมเมฆนั่นเองนะครับความร่วมไม้ร่วมมือของคนในที่นี่ถือว่ามีความเข้มแข็งและทำให้ที่นี่ประสบความสำเร็จในการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับเราจะคุยกันกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยางนะครับท่านสมเพชรเมืองวงอยู่กับเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความร่วมไม้ร่วมมือของคนที่นี่ถือว่ามีความเข้มแข็งเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ครับจริงๆแล้วบ้านวังนอง เป็นคนผู้ไทย
ครับ
ซึ่งคนผู้ไทยเขาเรียกว่าไม้ กอเดียว คือ มีเครือญาติที่อยู่ร่วมกันดังนั้นในการที่จะพัฒนาเนี่ยเราจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายโดยเฉพาะคนผู้ไทยนี้นะครับก็จะเป็น เผ่าพันธุ์ที่มีวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของภาษานะครับคนผู้ไทยโดยพฤติกรรมแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีดังนั้นจึงเป็นการเชื่อมโยงในเรื่องของการ สมัครสมานสามัคคีในการพัฒนานะครับซึ่ง ใน วังเทียมเมฆของเรานี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ก็ว่าได้นะถือว่าเป็น แหล่งที่โดดเด่นในเรื่องของทัศนียภาพในเรื่องของ พื้นที่ที่เหมาะสมกับการที่จะมาตั้งแคมปิ้งนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็คนในชุมชนจริงๆแล้วเป็นหมู่บ้านพัฒนานะครับเป็นหมู่บ้านพัฒนาเป็นหมู่บ้านที่ สามารถ ช่วยเหลือกันมาโดยตลอดดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงสามารถที่จะทำขับเคลื่อนมาได้ง่ายนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนดังนั้นการพัฒนาคนเนี่ยจึงเป็นเป้าหมายหลักของทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยางเราก็ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนในการอบรมนะครับมัคคุเทศก์น้อยที่พาเราเข้ามานะครับอันนี้ก็คือมัคคุเทศก์น้อยแล้วในการต้อนรับขับสู้ในการบริการแขกเราก็จะมีนะครับสาวสวยของเรานะครับก็คือบุคลากร
ครับ
วังเทียมเมฆนะครับก็จะให้ความรู้นะครับในการต้อนรับแขกนะครับก็จะให้ความรู้ในเรื่องของการบริการต่างๆอันนี้ก็คือความเข้มแข็งของหมู่บ้านครับ
ครับผมถ้านักท่องเที่ยวสนใจอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศความสวยงามความเป็นธรรมชาติของที่นี่ควรมาในช่วงไหน
ช่วงเวลาที่น่าจะมาที่เหมาะที่สุดนะครับก็คงจะเป็นอากาศเย็นๆช่วงหน้าหนาวนะครับพฤศจิกาธันวามกราช่วงนี้นะครับเป็น สภาพอากาศที่น่าเข้ามามากนะครับแล้วก็ความเสี่ยงอะไรต่างๆเราก็ไม่มีแล้วถ้ามาแล้วนะครับทางนี้ก็สามารถรับรองความปลอดภัยให้เพราะว่าเรามี เวรยามนะครับแล้วมีอปพลนะครับช่วยมาบริการนะครับแล้วก็ทางนี้เขาก็จะมีการ เฝ้าเวรยามดังนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มีความปลอดภัยและทุนเดิมของที่นี่นะครับก็คือเป็นคนผู้ไทย
ครับ
คนผู้ไทยเนี่ยนะครับในความโอบอ้อมอารีเขามีสูงนะครับดังนั้นก็สามารถที่จะมาที่นี่ ได้อย่างสบายใจครับ
ครับผมนี่คือเรื่องราวที่ต้องบอกว่าถ้ามีโอกาสได้มาสัมผัสถือเป็นเรื่องราวที่ถือว่าอยากจะให้มาเห็นบรรยากาศความอบอุ่นความน่ารักของคนผู้ไทยของที่นี่ด้วยวันนี้ขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราตามมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะฮะว่านโยบายสำคัญของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการที่จะเปิดเมืองรองโชว์ของดีที่มุกดาหารมีอะไรที่น่าสนใจมากมายนอกจากจุดในชมวิวที่ริมแม่น้ำโขงแล้วในตัวอำเภอต่างๆเองก็มีไฮไลท์ที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับในรอบภูมิภาคในวันนี้ครับผมปิดท้ายด้วยความสวยงามจากวังเทียมเมฆแบบนี้ในการโชว์เมืองรองนะครับให้เราได้เห็นกับเรื่องราวดีที่มุกดาหารในวันนี้ลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
เมืองมุกดาหารสะพานเชื่อมโยงลาวไทย เชื่อมเอาหัวใจของเฮาให้ใกล้ชิดกัน น้ำโขงไหลหลังสองฝั่งมุกดาสวรรค์ สายใยสัมพันธ์เฮานั้นบ่เคยจางลง